พร้อมนะอ่ะอิงฟ้าจ๋าวันนี้ทั้งคู่มาร่วมงานแถลงข่าวมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสี่ยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เหมือนเราได้ได้ก้าวไปอีกเลเวลหนึ่งเพราะว่าปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้เฟ้นหานางงามอย่างเดียว มีเคป๊อปด้วยที่จะได้แบบไปเดบิวต์ที่เกาหลีอย่างที่บอสบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นอะไรแบบแปลกใหม่มากขึ้นค่ะ
อืมแล้วชาลอตล่ะคะ
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ท้าทายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนจากหมอลำเป็น T-Pop แบบคนละคนละรูปแบบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนที่จะได้ตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเองก็แอบอิจฉาว่าเอ้ยเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆค่ะการที่เข้ามาอยู่ในองค์กรมิสแกรนด์
อืมในฐานะรุ่นพี่วันนี้เราได้เห็นนางงามที่เขาเปิดตัวกันมาแต่ละจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะ
นั่นหนอ
ก็ อยากจะให้แบบว่าไปฝึกเพิ่มในระวะระยะเวลาที่เหลือในก่อนที่จะเข้ากองอะไรเงี้ยหาจังหวะเอ่อที่ดีจังหวะที่คิดว่าลงตัวกับตัวเองด้วยจะได้แบบว่าไม่ได้มีแบบปัญหาตามหลังมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการประกวดอะไรเงี้ยเท่าที่ดูเมื่อกี้นี้ก็รู้สึกว่ามีหลายคนน่าสนใจ แล้วก็อีกหลายคนที่ยังอยากให้ไปพัฒนาเพิ่มในเรื่องของ performance ค่ะ
อืมและส่วนตัวของอิงฟ้าเองเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกว่าเหมือนไปร่วมออดิชั่นกับทางมิสแกรนด์ของกรุงเทพของทางพี่มอร์ฟีนอันนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อมของเราส่วนตัวไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็เอ่อพยายามดูเท่าที่เท่าที่เห็นดูเท่าที่ดูได้ว่าแบบผู้เข้าประกวดท่านไหนน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีใครบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดึงจุดเด่น แล้วก็สิ่งที่เราต้องปรับปรุงขึ้นมาแนะนำในตอนที่เราออดิชั่นอะไรเงี้ย
แต่คนชมว่าเราเป็นคนที่หาข้อมูลเก่งมากเลยค่ะอิง่ฟ้าเราเก็บข้อมูลทุกคนเลย
เหมือน ใช
ก็นิดนึงเพราะว่า เหมือนกับถ้าเขาให้เราเป็นกรรมการแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างบางคนเนี่ยมีความสามารถแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ทั่วถึงคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าเราสามารถที่จะพูดหรือว่าดึงได้ให้แบบว่าใครหลาย ๆ คนได้รู้มันก็แบบเออเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ย
อืมอ่ะแล้วตอนนี้คอนเสิร์ตความพร้อมเราไปถึงไหนแล้วคะว่าเดี๋ยวยี่สิบสิงหาเราก็ต้องแบบว่าเตรียมแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็เคลียร์เรื่องเพลงเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ว่าเราจะใช้เพลงอะไรบ้างโชว์อะไรบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหลือในเอ่อช่วงที่เราจะต้องแบบว่าดูเรื่อง performance โชว์ต่างๆ แล้วก็อาจจะมีแบบปรับเพิ่มเล็กน้อยบางส่วนอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโชว์ที่ยากมาก ๆที่ไม่เคย ยังคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยตอนแรกคือเอาจริงเหรอครูจะทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ครูบอกไม่มีอะไรที่อิงฟ้าทำไม่ได้เราทำได้อยู่แล้ว
เออ
เราก็เลยรู้สึก
มันเป็นคอนเสิร์ตมันเป็นมันเป็นคอนเสิร์ตของเราก็จะมีชาลอตมา
ใช่
collab ด้วย เราจะให้เขาทำอะไรโหนสลิง
ใช่
เออ
ลงมาจากฟ้าหรือว่ายังไงชาลอตเตรียมตัวเตรียมใจยังคะ
เออ
ก็ต้องรอดูค่ะว่าเขาจะให้ทำอะไร <laughs> เขาให้ทำอะไรก็ทำ
เออแล้วส่วนของความพร้อมของเราเราเราได้มีการเตรียมอะไรยังไงบ้างไหมคะ
หนูเหรอคะ
จ้ะ
ก็เป็นเพลงค่ะที่เป็นแนวที่หนูไม่ไม่ถนัดเลย แต่เขาก็อยากจะให้ลองทำดูเผื่อแบบว่าเออโชว์ในความสามารถในด้านนี้เผื่อเราทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองไปเรื่อยๆก็อยากให้รอติดตามค่ะว่าหนูจะร้องเพลงในรูปแบบไหนเพลงอะไรแล้วก็มีโชว์อะไรบ้าง
ถามชาลอตความรู้สึกสักนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเราได้มีการไป fitting เนาะพอหลังจากเรา fitting เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นติดแฮชแท็กบน Twitter เลยรู้สึกไงคะ
ดีใจมากคือแค่ fitting ก็คือได้กลิ่นความปังแล้วเรื่องนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามด้วยมนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดนะคะ
เออ
ก็เริ่มเปิดกล้องช่วงต้นเดือนสิงหา ก็อาจจะอาจจะมีรูปหลุดออกมาเรื่อยๆแหละอะไรอย่างเงี้ยให้ดูเป็นน้ำจิ้มให้หลายๆคนได้เห็น
อ่า
ก็ขนาดเมื่อวาน fitting ก็ฮือฮากัน ไม่รู้ว่าตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ไปถึงไหนแล้วนะ ไม่รู้ว่าถึงล้านหรือยัง แต่ก็ฝากเทรนด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
พี่ฟ้าล่ะคะเห็นเขาเป็นทองกวาวเราเป็นยังไงบ้างเออ
น้องสาวเราเออเป็นทองกวาว
ก็คิดว่าน่าจะเป็น part ที่แบบว่าตัวเขาเองก็น่าจะได้แบบเติบโตไปในเส้นทางที่ตัวเขาเองอะเขาอยากเป็นอยู่แล้วกับอยากกับการเป็นดาราแสดงละครอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พยายามจะบอกว่าแบบทำให้เต็มที่ในทุกโอกาสที่เข้ามา เพราะว่ามันก็จะได้ต่อยอดตัวเขาเองด้วย แล้วก็เป็นผลงานชิ้นแรกด้วยคิดว่าน่าจะทำให้คนแบบว่าได้รู้จักตัวเขาเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เรามีการให้กำลังใจหรือแบบแบบบอกน้องยังไงบ้างไหมคะในเรื่องของการเตรียมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคิดว่าเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเท่าที่คุยกันเอ่อที่ตั้งแต่เราก็เพิ่งได้ทราบหลังจากที่แบบว่าช่วงฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเนาะแนวหนังที่เป็นหนังแบบแนวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้มีแค่กลุ่มแฟนคลับเราอย่างเดียว และก็จะต้องมีแบบอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาก็จะต้องไปพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของศักยภาพให้คนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นด้วย
พูดถึงฟิลิปปินส์ไป fan meet ที่ฟิลิปปินส์มาทั้งคู่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เรียกได้ว่า โอ้ก็ real สุดๆสำหรับคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือจริงๆมันก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีสคริปต์อะไรเลยสำหรับบนโชว์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แฟนคลับก็ให้การต้อนรับที่น่ารักมากๆ คนฟิลิปปินส์ก็คือน่ารัก ก็เดี๋ยวอาจจะมีบอสแจ้งไปแล้วใช่ไหมคะว่าจะได้กลับไปอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณในการเป็นสัญญาณที่ดีว่าเหมือนแบบอืมเราเขาน่าจะประทับใจในในอิงล็อตแหละที่จะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม เมื่อรอบที่เราไปมามันกี่ที่นั่งคะอิงฟ้า
สองพันได้ไหมเกือบเกือบสองพันค่ะ
อืมแล้วการที่เราจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งเราได้มีการเตรียมโชว์อะไรที่มันพิเศษมากกว่าเดิมหรือว่าก็จะเป็นรูปแบบเดิมจากครั้งแรกเลย
คือจริงๆอ่ะถ้าเรื่องเตรียมโชว์เตรียมโชว์เนี่ยน่าจะยังเพราะตัวหนูเองหนูก็เพิ่งทราบพร้อมทุกคนเลยตอนที่บอสบอกอะไรเงี้ย
อ๋ อ เออ
แต่คิดว่ารอบนี้เห็นเท่าที่ทราบมาก็คือใหญ่กว่าเดิมก็น่าจะมีการเตรียมตัวแล้วก็โชว์แล้วก็เรื่องของเพลงอะไรเงี้ยที่มันแบบอลังการมากขึ้น
แต่หลายคนก็บอกหลายคนก็มองว่าถ้าสมมติว่ามันมีอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่เรียวเหมือนครั้งแรกแล้วที่ได้เห็นน้ำตาเราทั้งคู่อย่างเงี้ย <laughs> เออยังไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้ว่า mood ของของอิงล็อตคือ เพราะว่าเรากลับไปอีกทีหนึ่งก็คือเดือนพฤศจิกายนอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบเดี๋ยวหลังจากเดือนนี้ไปก็ต้องไปถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายอะไรกันแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบได้ได้เจอกันน้อยลง แต่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เราเหมือนแบบ คอนเสิร์ตแห่งความคิดถึงละกัน เพราะคิดว่าเหมือนได้กลับมาได้กลับมาเจอกันร่วมงานกันอีกในคอนเสิร์ตใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
สำสำหรับบนเวทีก็มีซีนดราม่าร้องไห้ในที่เราไปออกรายการสิบสองราศีก็มีที่แบบเราร้องไห้เอออันนี้มันมันเกิดขึ้นจากอะไรคะ
จริงๆพูดก็พูดไปหมดแล้วอะค่ะไม่รู้จะต้องพูดอะไรอีกแล้วเพราะว่าเราไม่ได้อยากนำเรื่องนี้กลับมามาพูดอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คือความรู้สึกของคนคนหนึ่งจริง ๆ ที่ก็ไม่อยากถูกถามหรือถูกย้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อะไรที่มันเกิดขึ้นก็ให้มันผ่านไปแค่นั้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่โฟกัสสิ่งใหม่ๆแล้วก็โฟกัสสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันตอนนี้ดีกว่า
หนูว่าอาจจะอยากให้ คนไปรอดูเทปเต็มดีกว่า มันก็เหมือนเป็นแบบว่าช่วงที่เอ่ออาจจะเป็นพี่ๆตัดออกมาให้มันดูเหมือนแบบว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยในในเทปของศึก สิบสอง ราศีเพราะว่าเราไปถ่ายกันค่อนข้างที่จะหลายเทปอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีหลายมูดให้ทุกคนได้ติดตาม แต่ว่ามันก็อย่างอย่างที่ออกมาก็อาจจะเป็นช่วงช็อตสั้นๆที่คนได้เห็น ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินอะไรรอดูในเทปเต็ม แล้วก็คิดว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นดราม่าด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ ทุกเอ่อทุกประโยคทุกอะไรกี่ทุกเอ่อการแสดงออกของพวกเราอ่ะมันก็คือความความเรียวนิดนึงอะไรเงี้ย
คือจริงๆเราก็ติดตาม feedback ใช่ไหมที่มันที่มันออกมา
เห็นแล้วเห็นแล้วก็มันก็พูดให้คนเข้าใจเราไม่ได้แต่อย่างที่บอกหนูก็เป็นคนตรงๆอ่ะหนูก็พูดตรงๆว่าแบบเอออันนี้มันอันไหนมันได้อันไหนมันไม่ได้นะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราพูดอะไรไปแต่ความแต่ความเป็นอิงฟ้ามันก็ชินแล้วแหละกับการที่แบบว่าเออก็ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็รอให้แบบเอ่อเทปมันอ่อนไปก็หวังว่าจะแบบคนน่าจะเข้าใจอรรถรส ในเทปนั้นมากขึ้น
สำหรับพี่ฟ้าอยากจะบอกทุกคนยังไงแค่แบบแฟนแฟนคลับเราต้องการที่แบบเอออยากให้มีอิงฟ้าร่วมงานกันตลอดแต่ณวันนี้น้องสาวเราชาลอตก็ไป part ในการแสดงเราก็อาจจะมาเป็นพิธีกรเป็นนักร้องอะไรที่แบบมันมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือว่าบางทีมันไม่ได้ทำงานร่วมกันตลอดเราจะบอกให้แฟนคลับเข้าใจยังไง
เอ่อก็จริงๆมันอย่างที่หนูบอกก็คือ ไม่ว่ามันจะไปในทิศทางไหนอ่ะถ้า ถ้าแฟนคลับรักที่อิงฟ้าและชาลอตรักที่เป็นอิงล็อตคือ ทุกคนก็น่าจะยินดีถ้าเห็นพวกเราเติบโตไปในทิศทางงานที่เราจะ เป็นความฝันน่ะของเด็กผู้หญิงสองคนคือเราก็อยากจะเติบโตไปนอกเหนือจากการที่จะต้องแบบว่าอยู่ในการแบบอยู่สองคนอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องแบบปล่อยให้ทั้งคู่ได้ไปเจอกับคนอื่น ร่วมงานกับคนอื่นหรือวงการอื่นที่เราไม่ได้อยู่เฉพาะในมิสแกรนด์อะไรเงี้ยในวงการบันเทิงที่เต็มรูปแบบจริงๆ แล้วก็มันก็อิงล็อตมันก็คืออิงล็อตมันก็ยังอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปเพราะต่อให้วันหนึ่งจะแย่งกันไปทำงานคือ มองกลับมาก็ยังเจอกันอยู่เสมอ ก็คือยังเป็นกำลังใจให้มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสถานะที่จะต้องแบบเป็นแฟนหรือเป็นอะไรเงี้ยคือก็เป็นสามารถเป็นพี่น้องหรือเป็นอะไรที่เราแบบ ยังทำงานด้วยกันได้ตลอดอะสำหรับหนูนะ มันก็มีแต่ความหวังดีแล้วก็พื้นที่ปลอดภัยให้กันละกันแค่นั้นเอง
ชาลอตล่ะคะ เราอยากจะบอกแฟนคลับยังไงบ้างแฟนคลับ ใน part ที่เราต้องต่างแบบเออไปเติบโตพี่ฟ้าก็เป็นอีกคนหนึ่งเราก็อีก part หนึ่ง
เชื่อว่าแฟนคลับที่เขารักแล้วก็เข้าใจเราเนี่ยมีเยอะมากๆก็ คือชีวิตเราค่ะต่างคนต่างคือเกิดมาเราก็ต้องแยกย้ายกันแบบว่าไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าต้องการอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คืออันนี้คือก็แค่แยกย้ายกันไปทำงานเฉยๆแล้วก็ก็ยังคงอยู่ในองค์กรเดียวกันยังคงได้มีการพูดคุยยังคงได้เจอกันไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบตายจากกันไปเลยมันก็ไม่ใช่มันก็มีกลับมาเจอกันบ้างแต่ว่าอยากให้เปิดใจในการไปทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันก็ เริ่มมีกระแสที่แบบ ที่พอเราเริ่มร่วมงานกับคนอื่นเขาก็จะไม่ค่อยโอเครู้สึกว่าอันนี้ไม่น่าใช่แฟนคลับที่ที่รักเราจริงๆเพราะว่าถ้าเขารักเราจริงๆเนี่ยเขาอยากเห็นเราเติบโตเราแบบอยากเห็นเราเติบโตไปในทางที่ดีค่ะ
อืม ต้องชื่นชมตรงผลงานเนาะ อืม
โอเค
อันสุดท้ายฝากผลงานที่เรามีทั้งคู่นี้
ของแต่ละคนหน่อยอ่ะ
เออ
เอาของน้องก่อนเลยสดๆร้อนๆฮะ
ได้ค่ะ ก็ฝากมนต์รักลูกทุ่งด้วยนะคะสองห้าหกเจ็ดนะคะเปิดกล้องวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้แล้วนะคะได้เล่นคู่กับพี่มิวสุประสิทธิ์ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากแชร์ด้วยแล้วก็ฝากรอติดตามว่าทองกวาวเวอร์ชันสองห้าหกเจ็ดเนี่ยจะแซ่บแล้วก็จะแก่นขนาดไหนค่ะรอเจอน้ำพี่โก้เอาเจอพี่โก้อยู่พี่โก้คือน้องทุยเผือกรอเจอเลยเพราะว่าตอนอยู่ในกองเราเคยโดนทุยเผือกกระชากมาแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> เออ
ใช่รอดูรอเจอค่ะรอติดตาม
อ่ะอิงฟ้าค่ะ
อิงฟ้าครับ
ค่ะก็ เอ่อเพิ่งจริงๆก็เพิ่งได้รับข่าวดีเมื่อวานด้วยค่ะว่าเหมือนแบบจะมีผลงานที่เหมือนแทรกเข้ามาเร็วกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยก็ในช่วงสิ้นปีก็จะมีการถ่ายหนังที่ที่เคยได้ประกาศไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือจะเริ่มถ่ายทำแล้วแล้วก็น่าจะได้ออนช่วงประมาณอาจจะคลอดประมาณช่วงต้นปีหรือกลางปีหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกหนึ่งผลงานที่อยากให้ทุกคนแบบจับตารอไว้เลยก็คือเป็นละครแนวพีเรียดที่แบบว่า
อ๋อ อ๋อเราก็จะมีละครเหมือนกัน
ใช่ที่หนูแบบหนูไม่รู้อะไรโดนใจที่แบบเฮ้ยเราอยากเล่นแนวนี้แล้วมันมาแบบบ้างพอดีอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะมีการประกาศในช่วงเดือนหน้าในการถ่ายทำต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
อันนี้แสดงว่าเราเห็นบทแล้วใช่ไหมคะอิงฟ้า
ซึ่งเรื่องนี้ คร่าวๆค่ะ
อ่า
ค่ะแต่ว่ายังพูดไม่ได้พูดได้
เออ
อ่า
แค่เนี้ย
อ่า
แต่เป็นบทที่ถูกใจ
ถูกใจมากและคิดว่า แฟนคลับน่าจะชอบแนวนี้ด้วยตัวเราเราก็ชอบอะไรเงี้ย
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ